พาคุณผู้ชมไปดูการต่อยอดลองกองชายแดนใต้ค่ะ ที่เป็นการเพิ่มมูลค่าจากผลลองกองที่ตกเกรดถูกนำไปทิ้งอย่างไร้ราคานำมาพัฒนาต่อยอดจนประสบความสำเร็จตกจนกลายเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพลองกองไซเดอร์ไวเนกาปัจจุบันลองกองก็ยังไม่มีการแปรรูปเป็นไซเดอร์ไวเนกานะคะ นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในตลาดน้ำเพื่อสุขภาพในตอนนี้ค่ะ รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
น้ำสีเหลืองทองใสที่เรียงรายอยู่จำนวนหลายขวดนี้ คือน้ำของผลลองกองสดที่นำมาหมักใส่จุลินทรีย์ตามธรรมชาติ ใช้เวลา 9 เดือน เจ้าขวดนี้จะเปลี่ยนเป็นลองกองไซเดอร์ไวเนกาซึ่งผ่านการทดลองพัฒนาจนประสบความสำเร็จ ด้วยนายสุกรันกากะ หรือแบยัง ประธานวิสาหกิจชุมชนปัตตานีฟรุตประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาการผลิตน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้แบบโบราณ ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นกระบวนการหมักจนได้น้ำส้มสายชูหมักจากลองกอง มีกลิ่นหอม รสเปรี้ยวนุ่มนวล อร่อย ทานง่าย และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณประโยชน์มากมาย
ตอนนี้คือการทดลองเสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวลองกองเวเนก้า ไม่ว่าจะเป็นตัว ลองกองลอยแก้ว แม้กระทั่งแยมก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการขออนุญาตอย.และก็ฮาลาลต่อไปครับ ซึ่งในทางของอย.เนี่ยได้มีการลงตรวจพื้นที่ดูสถานที่ผลิตทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คิดว่าไม่น่าเกินรอก็จะได้หมายเลขกำกับอย.ตัวนี้ แล้วก็สามารถทำตลาดต่อไปได้ครับ
ลองกองไซเดอร์ไวเนกาผ่านการคัดสรรอย่างดีจนได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพส่งถึงมือของผู้บริโภค ภายใต้แบรนด์ดูซุน ซึ่งไซเดอร์นั้นเป็นเครื่องดื่มแนวใหม่ที่ดีต่อสุขภาพ ปัจจุบันมีผลไม้หลายชนิด แต่ลองกองยังไม่มีการแปรรูปเป็นไซเดอร์ไวเนกานับว่าเป็นหนึ่งเดียวในตลาดน้ำเพื่อสุขภาพที่ใช้ลองกอง
จากการวางทดลองวางจำหน่ายอยู่นะครับ ที่เราไปออกบูธที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีกลุ่มของคนรักสุขภาพ โดยเขาจะทานพวก cider vinegar อยู่แล้วครับ หลายๆคนที่ทาน cider vinegar มา แล้วก็มาลองชิมตัว product ลองกอง vinegar ของเราทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ากลิ่นหอมไม่ได้ฉุนจนเกินไป แล้วก็รสชาตินุ่มนวลกลมกล่อมทำให้ทานง่ายกว่า สินค้าที่มีขายอยู่ในตอนนี้ครับ ก็คือพอถามเรื่องราคาไปด้วยเนี่ยของเราขายในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าทำให้แบบการตัดสินใจซื้อของลูกค้าก็คือซื้อได้เลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ปัตตานีฟู้ดไม่เพียงแค่ยกระดับเพิ่มมูลค่าของลองกองเท่านั้น แต่ยังเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรลองกองในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและใกล้เคียง ให้หันมาดูแลผลผลิต ใส่ใจในคุณภาพ และเพิ่มจำนวนการปลูกลองกองให้มากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเกษตรอำเภอกระเพาะก็ได้เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสวน ส่งเสริมให้ทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ เพื่อส่งต่อลองกองหวานฉ่ำคุณภาพดีชายแดนใต้
สำหรับอำเภอกระเพาะนะคะ เราก็ได้มีการจัดตั้งแปลงใหญ่ค่ะ เป็นแปลงใหญ่ลองกองในพื้นที่นะคะ เพื่อที่ว่าให้เกษตรกรเนี่ยมาประชุมหรือว่าปรึกษาหารือกันในกรณีที่ว่ามีปัญหาอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็ทางสำนักงานเองเนี่ยก็คือเข้าไปให้ความรู้ได้ แปลงลองกองเองในอำเภอกระเพาะเนี่ยก็มีการขอมาตรฐาน GAP ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีแปลงที่ได้รับมาตรฐาน GAP ลองกองแล้วเนี่ยประมาณ46 แปลงอะค่ะเราก็จะเน้นให้เกษตรกรเนี่ยคือผลิตลองกองคุณภาพ การตลาดเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มีการเอาผลผลิตที่ได้จากการแปรรูปลองกอง cider vinegar นะคะ ตอนนี้เราก็มีการได้เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปประชาสัมพันธ์ให้กับร้านอาหารต่างๆ เพื่อที่ว่าจะให้เขาเนี่ยค่ะนำไปเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มของทางร้านค่ะ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ
ลองกองไซเดอร์ไวเนกาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ กระจายรายได้สู่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลองกอง เกิดการสร้างงานให้กับคนในชุมชน หมดปัญหาแรงงานย้ายถิ่นฐาน และยังทำให้ลองกองกลับมาเป็นพืชที่มีคุณค่า ไม่ถูกทิ้งไปอย่างไร้ราคา ส่วนราคาก็จับต้องได้ ลองกองไซเดอร์ไวเนกาขวดนี้ราคา 300 บาท นอกจากนี้ยังมีแยมลองกอง ลองกองลอยแก้ว น้ำลองกองพร้อมทาน โปรไบโอติก อร่อยและสดชื่นมากๆ นับว่าต่อยอดผลของลองกองอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว หากสนใจเข้าไปติดตามหรือสั่งซื้อได้ที่เพจปัตตานีฟรุตหรือเข้าไปที่วิสาหกิจชุมชนปัตตานีฟู้ดอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี โทร 093-575-4237 ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี